รู้วิชาคิดนี้ชีวิตดีตลอดกาล คือการเปลี่ยนความคิด การเปลี่ยนความเชื่อใหม่ คืออะไรก็คือการ หยุดความคิด อย่าให้ความคิดมันไหลไปกับความคิดลบๆไปวันๆชินกับการทำแบบเดิมๆ ถ้าคุณ อยากแต่งตัวดีๆ ใส่เสื้อผ้าดีๆ ชอบอ่ะภายในใจของคุณอ่ะ พลังภายในของคุณชอบให้คุณแต่งตัวดีๆ แต่คุณ ไม่กล้า ก็คือคุณต้าน คุณไม่กล้า เพราะคุณคิดแต่ว่าตัวคุณไม่คู่ควรก็คือคุณ คิด ลบๆกับตัวคุณเอง ไม่คู่ควรกับเสื้อผ้าแบบนี้ ไม่คู่ควรกับสิ่งนี้สิ่งนั้นไม่คู่ควรคุณคิด จำกัดความคิดของคุณเอง คุณก็จำกัดความเชื่อของคุณด้วย ว่าคุณเป็นคนตัวเล็กตัวน้อย คุณไม่กล้าใส่เสื้อผ้าแบบนี้แบบนี้มาดามนนี่เคยเป็นคนคนนั้นมาก่อน ไม่กล้าใส่สูทคิดแต่ว่าตัวเองไม่คู่ควรตัวเองเป็นคนตัวเล็กตัวน้อย ตั้งแต่มาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณแบบวิทยาศาสตร์ก็คือ ใส่เสื้อผ้าตามที่ตัวเองอยากใส่ตามที่พลังภายในของ มาดามนนี่บอกว่า อยากใส่เสื้อผ้าแบบนี้ใส่สูทแบบนี้มาดามนนี่ก็ใส่ตามความพอใจของตัวเองไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ใส่แล้วก็รู้สึกดี รู้สึกมั่นใจก็คือใส่ ใส่แล้วก็มีความสุขในการใส่เสื้อผ้าสวยๆแบบนี้ อนุญาตให้ตัวเองคู่ควร อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขกับการได้สวมใส่เสื้อผ้าดีๆ